อันนี้คืออะไรนะครับ
ปากช่อง50ครับ
ปากช่อง50นะครับ
เป็นเขาก็จะไล่ลายออกมาออกจากสีชมพูด้วย
โอ้
เขาจะมีอย่างนี้ด้วย
โหเดี๋ยวอันนี้อะไรครับ
ฟลอริดาครับ
ดีด่างฮาร์ปให้ด้วยนะฮะ
ที่มาแล้วแบบเราเห็นเยอะสุด
ตั้งแต่ 7,000 10,000 ถึงกระทั่งถึง 15,000ถ้าต้นมันใหญ่มาก
อ่าครับ
ไม่ไหวแล้วถ้าอยู่นานกว่านี้ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
พบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ที่เท่าไหร่
สองครับ
ก็จะมี พลขับหนึ่งคนนะครับคุณ
สวัสดีครับผมพงษ์ครับ
น้องพงนะครับเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาอะไรครับวันนี้
วันนี้เราจะไปบุกสวนกล้วยด่างกันนะครับคุณลุงแนะนำมาครับบอกมีกล้วยแปลกๆเต็มเลย พวกผมก็เลยต้องขับรถไปชมกันหน่อยว่ากล้วยแปลกกล้วยอะไรครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราต้องไปชมจักหน่อยครับพลขับเป็นช่างทำผมนะครับที่ร้านอะไรครับ
ชื่อร้านเพื่อนผมบาร์เบอร์ครับ
คือแม่งจริงๆคือแม่งโดดงานไปกับเราเนี่ยครับ
จริงๆคือผมโดดงานมานี่เขานัดกันเมื่อกี้ผมมาเลยครับ
ใจง่ายจริงเลย
เพื่อกล้วยครับผมมาได้หมดครับ
สายบันเทิงนะครับวันนี้งานการไม่ทำนะครับไปดูกล้วยอย่างเดียว
ไม่ทำครับ ไม่เน้นครับช่วงนี้ไม่เน้น
ไม่เน้นที่อะไรเลย
ไม่เน้นอะไรเลยกับชีวิต
เน้นความบันเทิง นี่แหละ
ป้าบอกมีต้นมะละกอ
มะละกอ
นี่ไงสวนเนี่ย
ชัดเจน
หนองหว้าพันไม้เนี่ย
ชัดเจนเลยฮะอันนี้ แล้วเรามาถูกทางนะครับผม
ตอนนี้เราจะถึงจุดหมายแล้วนะครับ
ใส่แมสครับใส่แมสครับ
ร่มรื่นสุดๆนะดูแบบ ครับหนองหว้าพันไม้นี่ครับคือนี้เลยครับ
อันนี้คือเราตรงไปหรือยังไงวะ
นี่ไงเข้านี่ตอนนี้เราก็อยู่น่าจะแถวนี้ไหม
จอดนี้ไหม
แถวนี้ก็ได้มันดูข้างในดูมันเข้าลำบากหน่อยนี่ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมกำลังจอดอยู่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ฉับแรกก็เจอแดงอินโดแล้ว
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับผม
จ้า
สวัสดีครับ
พันสามหลายพัน
นี่ครับวันนี้เราก็มาถึงสวนหนองหว้านะครับ ก็ มาชมกันหน่อยสิ มีต้นไม้อะไรงามๆบ้างนะครับโหนี่นะครับ โคตรสวยครับ
ชอบครับส่วนนี้ผมชอบมากเลย ต้นไม้เยอะมาก
ต้นไม้เยอะมากครับแล้วแบบ
ฟลอริดานี่เราได้มามัน 20-25 ปีถึงหรือยัง
โอ้โห นี่ครับเข้าไปดูกันนะครับ
สวยมากเลยครับ
ว่ามีอะไรบ้างนะ
ตามจะเป็นฤดา
ป้าบอก
สวยมากเลยใบผมชอบใบ
ฟลอริดาตั้งแต่ต้นละ 1,500นะครับ
ใช่
นี่คือได้ปุ๋ย
ก็ไปปลูก
ปลูกมาแบบ30 กว่าปีแล้ว
รอบแล้วก็เอาหินก้อนใหญ่รอบร้านกาแฟ
อ๋อครับ
ต้นใหญ่ต้นย่อง
ตอนนี้แม่สาว เพิ่งแทงหน่อออกมา
อ๋อครับ
สาวทั้งหมดนะครับยังตัวนี้ยังไม่ได้เคยแยกหน่อ
อันนี้เป็น
ฟลอริดา
ฟลอริดาเป็นไงครับ
โหต้นใหญ่มาก
ครับ
งาม
มันลงดินไง มันไม่ได้ปลูกเหมือนในเมืองเขาที่ว่าเขาลงเขตหรืออะไรพวกเนี้ย
ครับ
อืมครับ
นี่ครับดูใบซะก่อนนะครับ
เราดินดีๆหน่อย
ถ้าใบใหม่ก็จะ
หน่อ หันไปหันมา
เป็นไงครับพี่เจต
มา
ชอบไหมครับ
ก็พอได้ก็เอา
ชอบครับ หน่อแบบดูแบบเดินแล้วอะลากเดินแล้ว
เดินหมดแล้วครับแล้วก็อันนี้คือชุดแรกที่ออกมาเนี่ยครับ
แต่
อ๋อนี่คือชุดแรกแม่
หน่อเริ่มแทงนี่ชุดแรกครับ
อ๋อ
นี่ชุดแรกเลยนะ
เหรอ
ตาใต้นี้นี่เราไม่ต้องคิดกันละเอาง่ายๆ
มาแล้ว
<laughs> ค่อมต้องรออีกนิดนึง
อืม
น้ำว้าค่อมแล้วก็จะมีปากช่อง50น้ำว้า50น่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมพาไปดูต้นก็ได้
ครับใช่ครับ
นี่ฟลอริดา อันนี้ก็จะไล่ปล่อยเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
มันอร่อยเหมือนกล้วยหอมใช่ไหมครับ
ป้ากินเหมือนกล้วยไข่
มัน ผมมองมันว่ามันเหมือนเนื้อมันซุยเหมือนกล้วยไข่อ่ะ
อ๋อ
เหมือนกล้วยไข่
เนื้อเหมือนกล้วยไข่แ
แข็งแข็ง
ใช่
ต่กินเนื้อได้อยู่ใช่ไหม
แล้วลูกมันลายมันติ่ง
กินได้กินได้กินอร่อยด้วย
นี่ครับดูฟอร์มสวย
เออปอไม่สวยจริง
ฟอร์มใบสวยครับลายด่าง
อันนี้ก็คือถ้ายกไปก็แบบ
ตั้งแม่
ตั้งแม่ได้เลย
ตั้งแม่ได้เลย
แล้วก็หน่อก็รอเดินอย่างเดียว
เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับปากช่อง50เขาบอกเป็นด่างเดี๋ยวขอไปดูหน่อยไม่เคยเห็นเหมือนกันโหส่วนนี้แบบเรียกว่าอุดมสมบูรณ์สุดๆนะครับดู
เริ่มหลวงแล้ว ใจกระดาษดำก็เอา
สดชื่นมากนะครับส่วนที่นี่นะครับเข้ามาดูข้างในเขามีเยอะเหมือนกันนะครับเพราะเหมือนแบบตั้งแม่แล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็ปลูกทิ้งไว้
กำลังตั้งแม่
มันปลูกทิ้งไว้2 เดือนแล้วมันก็เริ่มหน่อขึ้นนะครับใช่ไหมแล้วก็ปล่อย
เดือน
อ๋อหลายเดือนเหมือนกันเนาะ
ครึ่งปี
ครึ่งปีโอ้โหอันนี้สวยสวยจัดเลยอันนี้คืออะไรนะครับ
แล้วอ่ะ
ปากช่อง50ครับ
ปากช่อง50นะครับ
เป็นเขาเล่นกันในไลน์เขาเรียกว่ามันจะเป็นโอโม่แล้วก็บางเขาก็จะไล่ลายออกมาออกจะสีชมพูด้วย
อ๋อเป็นข่าว โอ้
เขาจะมีอย่างนี้ด้วย
สวยมากครับผมไม่เคยเห็นเลย
ครับ ตัวนี้ปากช่อง 50ครับผม
ด่างลูกเขาก็ด่างด้วย อ๋อตัวนี้มันเป็นน้ำว้าสูงตัวนั้น
ปากช่องเขาเรียกกันปากช่อง50
ช่อง50ครับ
นี่กลายมาได้สวย
เจ๊ทำอะไร
ที่เราขยายพันธุ์ไว้
ครับ
อืม
ปลูกไว้
อันนี้เป็นน้ำว้าค่อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เนี่ยพวกนี้ก็น้ำว้าค่อม
มาตรงนี้30 กว่าโลนะ
ต้นนู้นก็น้ำว้าค่อม ต้นที่ตัดตรงนั้นก็น้ำว้าค่อมมันนะครับ
ครับผมอ๋อ
จากตัวเมือง
ที่แตก
วา
มาหามานี่
หน่อมา
จริงๆก็หาวาคอมกันอยู่ครับแต่ไม่ค่อย
30
<laughs> หาไม่ได้
อยู่เป็นปี
โคตรเยอะ
อันนี้ฟลอริดาป่ะครับ
พอดีนะ
ที่ระวังโดน
เออระวังเหยียบ
ระวังนะครับ
ฟลอริดาเขานะ
พอดีดามันน้อยมาก
งานเข้าเลยนะเนี่ยเหยียบเนี่ย
งานเข้าเลย
เหมากลับบ้านอีก
ร้องไห้เลย อันนี้คืออะไรนะครับพี่
น้ำว้าค่อมทั้งหมดเลยครับ
อ๋อนี่คือวาคอมใช่ไหมครับ
ครับนี่ครับสองแถวนี้น้ำว้าค่อมทั้งหมด ที่ปลูกไว้
อือหือ
ไปได้อย่างละสองต้น
ลายเขาจะต่างกันกับตานีแล้วก็
อ๋อฮะ
พ่อก็80 กว่าแล้วเขาบอ
ปากช่อง 50ก็
ครับผม
กว่า
จะต่างกันเยอะ
เขาโทรมาบอก พ่อเขาบอกว่า80 85 87ไม่
ตัวนี้ลายเขาจะหยาบกว่า
ครับ
เคยเห็นกล้วยด่าง
แต่ปากช่อง 50ลายเขาจะละเอียดกว่า
ไม่เคยเห็นทั้ง
จะ
เนียนกว่า
ชีวิตพ่อลูกไปหามาให้พ่อดูพ่อมีความสุข
ละเอียดแล้วก็อันนู้นมันเหมือนแบบออกติดชมพูนิดนึงฮะ
ใช่ครับ
มาก
ครับ
ที่เห็นนั่นแหละครับ
พ่อกิน
อันนี้อายุกี่เดือนนะครับ
อัน
ต้น
แค่นี้
นี้ประมาณ2 เดือน
2 เดือน 3 เดือนยัง
2 เดือน
2 เดือนกว่า
ไม่ทันถึง
อืม
มาปลูกหน่อเล็ก
ๆเราเอาหน่อเล็กมาปลูกไง
มันมา หน่อน้อยๆเนี่ย
เราไม่ได้เอาแบบหน่อใหญ่ที่เขาขายกันเพราะว่า เราอยู่กับสวนต้นพันธุ์เราอยู่ที่สวนใช่ไหม
ครับ
ครับ
พอเราเห็นหน่อมันออกเงี้ย
หน่อสวยก็เอาไปซะก่อน
เราก็มาทำ
ดูฟอร์มลายครับ
โหดทุกต้น นี่ผมเจอเยอะสุดแล้วนะ
นี่ด่างฮาร์ปให้ด้วยนะฮะ
ที่มาแล้วแบบเราเห็นเยอะสุดเนาะ
ใช่นี่แบบ
เรายังมีข้างล่างอีก
สะใจมาก
อันนี้ก็เป็นต้นที่ว่าเราตัดต้นแล้วหน่อออกมาจนครบหมดแล้ว
ครับผมมันก็ตามหน่อมันขึ้นมา
เสร็จแล้วมันก็พอตัดต้นเราผ่ามันก็ยังมีอีกไง
อ๋อฮะ
มันยังไม่สุดไงเนี่ยครับตรงนี้ก็ยังโผล่มาอีกเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อืมครับ
ขนาดชุดนี้ผมขุดไปแล้วประมาณถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ8หน่อที่เอาไปอย่างนี้ก็อันนี้ก็ค่อมครับ
โอ้โห
นี่ก็น้ำว้าค่อม
น่ารักจุ๋มจิ๋มนะครับ
ครับ
เจอแดดร้อน
น้องคอมนะครับ
อันนี้เจอแดดอันนี้เราเลี้ยงแบบสภาพแบบ
ตัว
100% แดดปกติ
100% แดดครับ
แต่อย่างว่าเนาะใบขาวมันก็สู้แดดได้ไม่ค่อย
เออมันขาวมาก
ได้เยอะเท่าไหร่
แต่ทีนี้คนที่ได้หน่อจากเราไปก็คือถ้าเขาไปเลี้ยงในร่มมันก็จะสวย
อ่าฮะ
มันก็จะไม่โดนอะไรแบบนี้
ถ้าถึงทะเลนมั่งอะไรมั่ง
ครับผม
พวกนี้ก็หน่อที่แรกออกมาสุดแล้วเหมือนกันตัด
เนี่ย
ฮะ
อ๋อได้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 
อ๋อจะอ๋ออยากติดเฟรมมาโถเอ้ย
ใจหมดเลย
นานแล้วไม่ได้เข้าเฟรมนานแล้วเนี่ย อันนี้กล้วยอะไรครับ
ไหนฮะ อันนั้นก็ค่อมเหมือนกันครับ แต่ตัวนี้เป็นมันกลับมาเขียว
อืม
อ๋อ
มันด่างน้อย
ถ้าต้นโต
มันด่างน้อย
แล้วมันจะสูงใช่ไหมครับ
มันจะสูงครับตัวนี้มันเคยก่อนนี้รู้สึกว่าเคยด่างใช่
เครือใหญ่
เคยด่างมาก่อนแต่มันเขียวแล้วใช่ไหมครับ
ไปมันติดด่างหมดเลยนะ
ก็ด่างด่างแต่ด่างน้อยหน่อยมันงามไง
มันยังด่าง มันด่างน้อยครับ
ด่างหน่อย
ครับ
เออ
แต่เป็นใบเขียวแล้วเป็น
งาม
เนี่ย
ใบตองอ๋อนี่มีอยู่ด่างตรงนู้น
ด่างครับด่าง
นี่ฝั่งนี้
ด่างอยู่ด่างอยู่ด่างอยู่
ด่างอยู่
ฝั่งนี้ก็ด่างแต่มันด่าง
แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
มันอ่านไม่เยอะ
น้อย ด่างมากด่างน้อยอืม
ครับผม จะด่างอยู่นะครับ
มันด่างอยู่
แต่ว่าออกเขียวเยอะหน่อย
หลอกเขียวเยอะ กล้วยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับผมกลับมาที่โคราชอีกรอบหนึ่งครับ กลับมาโคราช
บางคนเขาก็จะบอกว่ามันเป็นปากช่อง
หลายคน ปากช่อง
โฮโม่ 50โฮโม่
ปากช่องโอ้
อืม โอ้ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วถ้าอยู่นานกว่านี้
เขาจะออกเป็นเหมือนลายหินอ่อนเนี่ย ที่ต้องสังเกต
ขนุนด่างครับผม
ครับ
ขนุนก็ด่างได้นะครับนี่ทุกคน
ต้นนี้สองกอนี้เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าต้นแม่เนี่ยออกมาด่างสวย
ครับ
แล้วลูกออกมาเนี่ยครึ่งนึงเนี่ยหน่อได้ด่างแล้วที่เหลือเนี่ยออกมาเป็นเผือกก่อนพอเผือกเสร็จแล้วก็กลายมาเป็นมิ้นท์
อืมครับ
เผือกแล้วมิ้น อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมานะครับอันนี้น้ำว้าค่อมเหมือนกัน
ครับผม เอาวาคอมเป็นมิ้นนะครับ
ครับ
วาคอมมิ้น เช่นกันนะครับไปแบบ ดูไม่ออกว่าเป็นกล้วย
แล้วก็ต้น หน่อเขาเนี่ยก็คือที่คุณเห็นเราเอาไปปลูกอยู่ทางนู้นทั้งหมดนั่นแหละครับนั่นคือต้นเนี่ยต้นแม่เขาอันนั้นนะลูกเขา
ครับ อ๋อ อืม
เราถึงไม่ได้ทิ้งสายพันธุ์เขา
อืม
เรารอให้เขาออกมาสุดก่อน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้พี่ก็กล้าแนะนำว่าถ้าได้กล้วยไปแล้วนะ
ครับ
เห็นว่าหน่อมันสุดแล้วเนี่ยตัดเหลือแต่ต้นตอมันอย่าพึ่งไปหมดหวังกับมันด้วยธรรมชาติเนี่ย
อ่าฮะ ครับผม
มันเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์
อืม
ต้นไม้เกิดมาเพื่อสืบพันธุ์
ครับผมเราต้องเอาตัวรอด
ถ้าคุณไปแกล้งมันคุณไปผ่าเหมือนที่ปัจจุบันนี้เขาก็เล่นกันนะผ่าตาผ่าโน่นนี่นั่นน่ะ
นะฮะ อ่าฮะ
คือเพื่อที่จะเร่งมันให้มันออก มาต้นไม้เกิดมาเพื่อสืบพันธุ์ เห็นว่าดงบังตอนนี้นี่ไป 15,000 แล้วอ่ะ
โอ้โห เมื่อกี้ผมก็เพิ่งมาจากดงบังเนี่ยนะพี่
นั่นแหละครับ ดงบังก็มาเอาจากที่นี่ทั้งนั้นแหละครับ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ไม้ประจีน
อันนี้ ที่เพชรเจ็ดสีใช่ไหมครับมันตัวเดียวกันไหม
ไม่ใช่ครับตัวนี้กระดาษทอง
อืม
อะโลคาเซียที่เป็นกระดาษทอง
นี่ กระดาษทอง
ครับ
คือเขาด่างหรือว่าเขา
เขาด่างครับหมายความว่าเวลาที่เขาแตะแก่เนี่ยต้นเนี้ยสายพันธุ์เขาอะสามารถปลูกกลางแดดได้
อืมครับ
เสร็จแล้วพอใบเขาแก่คุณจะเห็นความลายของเขา
อ่าครับ
ใช่ไหมครับแล้วเขาจะเป็นสีทองกูนอะโลคาเซีย
Alocasia โชว์ลายใบหน่อยครับ
อ่า นี่ครับ
นี่นะ
โอ้โห
อืม
ระยิบระยับครับ
เนี่ยใบเท่าตัวผมเลยนะ
ดูใบนะครับ
ดู
สีทองเหลืองทองครับ
อันนี้ขายยกหน่อเท่าไหร่ครับ
ขายครับก็จะมีราคาตั้งแต่
เท่า
7,000 10,000 ถึงกระทั่งถึง 15,000 ถ้าต้นมันใหญ่มากเงี้ย
อ่าครับ ครับ
เนี่ยต้นนี้ก็ 12,000
โอ้โห
รู้สึกดงบังล่าสุดปล่อยไป 15,000 ตัวนี้ วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าเกิดคุณเอาไปเลี้ยงเพื่อต้องการขยายพันธุ์ไม่ใช่อย่างที่สวนทำเนี่ยนะคุณไปปลูกลงเข่ง เพื่อที่อะไรคุณจะเก็บ เม็ดไอ้ลูก
ครับ
มันได้
ครับ
ลูกบอลปลายรากมันนะ
ครับ
แล้วคุณก็ไข่มันนะ
ไข่มันใช่ไหม ไข่มัน
ไข่มันแล้วคุณก็เอามาเพาะ
เพราะคือเมล็ดของมันนั่นเอง
นั่นแหละครับคือการปลูกไข่เข่งเนี่ยก็คือคุณยกมันคุณล้างรากคุณก็จะเห็นไข่มัน คุณก็จะเก็บเกี่ยวง่าย
ครับ โอ้โหพี่
ต้นนี้เราก็ขายนะแต่ราคาจะย่อมลงมา
โอ้ โหเดี๋ยวอันนี้อะไรครับ
ฟลอริดาครับ
ฟลอริดา
เดี๋ยวอันนี้มันออก
โอ้โหนั่นคือหน่อครับพี่หรือใบ
ไหนฮะ
ปีมัน
ปีมัน
จะออกลูกแล้วยัง
มันจะออกลูกแล้วไง
อ๋อ
ทีเนี้ยถ้าต้นแบบนี้คุณสังเกตดูเนี่ยอันนี้สวนขอพูดตรงๆว่าเราอ่ะขุดหน่อไปแล้วหนึ่งหน่อคือเพิ่งแยกไปได้แค่หน่อเดียวเราไปปลูก แล้วดูเนี่ยต้นนี้ก็คือ เนี่ยออกเต็มเนี่ย
โอ้โหกำลังมาเลยว่ะลากกำลังมาเลยอ่ะ ปึ้ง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 เนี่ยหัวแดงๆเนี่ยครับ
กำลังอ้วน
เนี่ย ทั้งนั้นเลยครับ
อืม โหแล้วต้นสูงมาก
ครับคือมันอยู่กับดินไง
อ๋อครับดูดินยังไงมันก็โตแบบเต็มที่มัน
มันโตมันเต็มที่ของเขา ลงดินจะพุ่งสุดยอดนะครับ
เปิด หน้ามัน5 เมตร6 เมตรแล้วมั้ง
ปรี๊ดเลยครับ
ถ้าสังเกตดูลายก้านเขาอะ ตรงกลางเนี่ยก้านเขาก็จะออกสีทองเห็นปะเสร็จแล้วเขาจะกระจายวิธีการด่าง อันนี้ที่มันเขียวเนื่องจากที่ว่าปุ๋ยมันเยอะเดี๋ยวพอหมดปุ๋ยเนี่ยใบเขาแก่มันก็จะออกมาแบบนี้แล้วก็จะสวย เพราะเนี่ยเขาเริ่มออกแล้วเนี่ย คือก้านเขาเริ่มนั่นแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นคุณเห็นปะ
ครับ
เขาจะก้านเขายังไม่นี่
คือถ้าเป็นมอไซค์เหมือน มอไซค์ทำสีไม่เสร็จครับแบบวินเทจหน่อย <laughs> กลาง
ยังไม่เหลือง แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มเหลืองอย่างเงี้ย
ลายดอทลายดอท
สายกรันๆหน่อยครับ
เสร็จแล้วก็จะ
อันนั้นก็ Alocasia เหมือนกัน
อันนั้นโลเคเชียเหมือนกันครับถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะเขาเรียกว่านสิงหโมลา
โอ้โห
ครับ
คุณสมบัติก็คือจะเป็นตัวที่รักษาเกี่ยวกับพวกโรคมะเร็งอะไรลำไส้อะไรพวกนี้ครับ
อืมครับ
แต่ว่ามันไม่มีใครยืนยันได้ไง 100% ว่ามันช่วยได้ไม่ได้จริงไง
เฮ้ยฟอร์มมันประหลาดมากเลยมันคว่ำลงว่ะ
ครับแต่อันนี้เป็น Alocasia
ครับผม
ซึ่งดอกเขาเนี่ย เขาจะมีทั้งเกสรตัวผู้ตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน
นี่พี่พงษ์
ใช่
นี่ นี่ดอก
นี่มา
มีเป็นดงเหรอครับ
นี่ครับนี่
เฮ้ยคุณมาทูมดูนี่หน่อยดิพวกคดเนี่ยต้นมันแบบมันเป็นน้ำหนามอะ
ต้นเป็นหนามนะ
ดูแบบอินเสิร์ตหน่อย ผมไม่เคยเห็น แล้วก็ลูกมันก็
ฟลอริดากับเอเอเนี่ยมันเหมือนกันไหมพี่
ไม่เหมือนครับเอจะใบเขาจะไม่ยาวเหมือนฟลอริดาแบบนี้ที่เราไม่ปลูกเพราะว่าหนึ่งเราอยากเก็บเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้คือเราทำตัวนี้มาคือ20กว่าปีแล้ว ถ้าอย่างพวกนั้นถ้าเก็บเราก็เก็บแค่เป็นแค่ว่าให้มีไม้อยู่ที่นี่ แค่นั้นแต่ว่าไม่ได้คิดที่จะทำธุรกิจมัน ถ้ามองดูฟลอริดาธุรกิจมันลูกก็ขายได้
เราชุ่มฉ่ำกับกล้วยด่างกันแบบเต็มๆเลยฮะวันนี้ เฉียบเลย
อันนี้พวกฟูแอปเปิลที่เรากำลังขยายพันธุ์ที่จะส่ง
อ๋อนี่มีเบอร์มาครับ
เบอร์เบอร์มาร์
เบอร์มาด่างกันนี้ก็ไม้เริ่มต้นสำหรับคนเล่นด่างครับ ควรจะมีกันไว้ปลูกง่ายดี
ครับ
นะครับผม
และขยายพันธุ์เร็ว
ใหญ่พันธุ์เร็วสวยงาม
นะครับ
ยายาอุ้มต้นนี้น่าจะหลังหักครับ <laughs> ใหญ่มากครับผม เทียบกับมือผมแล้วอ่ะนี่ดูมือผมแล้วครับ <laughs> พี่จะพาไปดูต้นไม้อีกนะครับ ไปดูกันหน่อยสิ
โอ้
นี่เศรษฐี
พวกนี้ที่พวกพี่ลงพวกนี้
วิลสันครับเนี่ย
พี่ก็ไล่เก็บนะ พี่รู้
นี่ผมก็เพิ่งไปได้มาเนี่ย
เนี่ยพี่เนี่ยติดด่างมาหน่อยนึง
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับอันนี้
อันนี้เป็นชื่อสากลก็เป็น Golden Dragon นะ
Golden Dragon อ๋อ
Golden Dragon
Golden Dragon ครับผม
ชุดนี้ก็จะเป็นประกายดาว
กายดาวครับ
ที่เราขยายมา
โอ้เพียบเลยครับ
<coughs> ตัวนี้ที่ว่าเขาเป็นไฮบริดที่เขา มองหากันอยู่
อ๋อครับ
นะครับ
ยังไงล่ะ มากมายนะครับดู
ชุดนี้ออเดอร์ต่างประเทศแคนาดา ที่เราส่ง
สวยครับ พี่ขยายไปเยอะมาก แบบว่าตกใจไปเลยครับ
เนี่ยชุดนี้ครับ
ว้าวครับกดว้าวเลยครับ
ที่เขาเรียกกันว่าไฮบริดอ่ะ ที่ว่ามีราคามากตอนนี้
ครับผม
ถ้าใบแบบเนี้ย
อ๋อครับผม
ก็คือไฮบริด
ไฮบริดนะครับคือใบนี้
ชุดนี้จะเป็นประกายทอง พวกนี้ไม้มีราคา
ครับผม
หายากด้วยแล้วก็เลี้ยงยากด้วยไม้ปราบเซียน
ยังไงครับหมายถึงมันเลี้ยงความยากมันคือ
คือเลี้ยงเนี่ยเขาจะรากเขาจะเน่า แล้วก็จะโตช้าถ้าคุณเลี้ยงไม่เป็น
อ๋อ มันมีปัญหารากเน่า
ครับ ถ้าดินไม่ดีใช้ปุ๋ยขาวชมพูนะผมเห็นจนผมรู้สึกสะอีสะเอียนกับมัน
ต้นแม่
แต่เรารู้สึกว้าวอยู่
ว้าว
อันนี้คือต้นแม่พันธุ์ของสิ่งที่คุณเห็นจากฝั่งนู้นนะครับนั่นคือลูกเขาทั้งหมด
ครับผม ใช่เมื่อกี้คือลูกนะครับที่ผมให้ดูต้นเล็กๆนี่คือต้นแม่ต้นเริ่มเลยครับดูใบซะก่อน นี่มือผมครับเทียบมือ
อันนี้น้ำว้าค่อม
วาคอม
นี่คือวาคอมครับผม
ต้นนี้ขี้หมูขี้หมาก็มี48
ฮะ
ถ้าลายมาขนาดเนี้ย
ครับ
สวยมากครับ
ไปติดสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ55
มีบอนสีครับ
นี่หูช้างด่าง
หูช้าง
ตัวนี้
หูช้างด่างนะครับ
ความคิดพี่แบบผมเลยแบบว่า เลี้ยงแบบโชว์
ใช้เลี้ยงโชว์
เสียงโชว์อะ
ตัวใหญ่ไว้
ให้เพื่อนเดินเข้าสวนแล้วบอกว้าว
อ่า
อันนี้ก็เป็นบุษราคัมที่เขาหากัน
ครับ
นี่คือต้นลูกเขาทั้งหมด
อิสลาคำ
นี่ครับต้นแม่
ครับผม
ต้นแม่เหลืออยู่แค่นี้
อืม
เพราะนอกนั้นเราหั่นแล้วก็ยกยอดขายไปแล้ว
อืม โอ้โหติดด่างครับพันปก นี่ครับ ติดด่างมาหนึ่งใบ
อันนี้ที่เราเลี้ยงในนี้เพื่อที่จะเอาไข่
อ๋อ
จริงๆยอดเขาอะเป็นด่าง
ครับ
เสร็จแล้วรุ่นพี่เอาต่อให้มาเราก็เลยมาเลี้ยง
อ๋อเผื่อฟุกเจอด่าง
ถ้ามาไซส์ขนาดเนี้ยตอนนี้ตลาดก็อยู่ 5,500 ถึง 9,000 แล้ว
<laughs> อืมแพงครับพี่
ก็
ผมขอถามนิดนึงครับพี่ไอ้นาคราชเนี่ย เราจะผสมเกสรมันยังไงครับ
ต้องตอนที่มันออกมาแล้วก็เอาพู่กัน
เนี่ยผมเวลาผมมีอยู่ต้นหนึ่งใช้ประมาณนั้นแต่มันออกดอกแล้วนะครับ แต่มันจะแบบเนี่ยมันติดอยู่ในก้านเงี้ย
เปิดแล้วก็เขี่ย
อืม
อันนี้ของพี่นี่ติดด่างมาใบนึง
อืม ติดด่างนะครับฟอร์มก้านสวยนะครับตัวนี้
คุณจะปลูกกล้วยที่กินได้แล้วบวกกับสวยหรือคุณจะปลูกกล้วยสวยแต่กินไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นมุมมองมันก็ต้องมุมมองอีกมุมหนึ่งว่าโอเคกระแสไม้ด่างมากล้วยด่างมาเล่นแบบไหนเล่นสวยกินไม่ได้ สวยด้วยกินได้ด้วย อันนี้ก็มังคุดด่าง
อ้าว มังคุดยังด่างครับ
จริงๆมันมีมานานแล้วแต่เขาไม่ค่อยทำกัน
ครับ
แต่ที่สวน
ผมเห็นก็มีแบบบางคนเขาก็เก็บแบบไม้แปลกๆด่างเก็บกันไว้ก่อนอะไรเงี้ย เก็บไว้ก่อนแบบ
เก็บไว้เถอะครับคุณเก็บไว้เถอะเก็บตอนนี้มันราคามันยังไม่แพง
ครับ
ยังหลักพัน แต่ถ้าวันไหนมันนั่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอะไรที่มันจะเกิดขึ้น ใช่ปะ
วันนี้ได้ความรู้สาระมากมายนะครับขอบคุณพี่วิโรจน์นะครับ
พี่วิโรจน์
ครับ
ขอบคุณครับผม
นะครับครับ
ขอบคุณครับ
มา
มีไม้ด่างเยอะมากครับเดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ที่สวน
ผมจะต้องกลับมาอีกเร็วๆนี้นะครับผม
ยินดีครับ
ก็ได้ความรู้ใหม่ๆเช่นเคยครับ
เช่นเคยครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือแบบต้นไม้ชนิดอื่นก็เยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาขอความรู้ใหม่
โอเคครับสำหรับวันนี้
ไว้เจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม